คนที่ละเมิดต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ทั้งหลายต่อให้เรากระทำความผิดอะไรก็แล้วแต่ เราอย่าลืมว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดประตูแห่งการสารภาพบาปไว้ตลอดเวลาจนกว่า วิญญาณของเราจะออกจากร่าง พี่น้องครับ บุคคลที่การตอบัตตัวของเขาจะไม่ยังประโยชน์ก็คือก่อนที่เขาจะตาย นะครับและ คนที่วันเกียรมัตเกิดขึ้นนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกบุคคลเหล่านี้ถือว่าการกลับเนื้อกลับตัวนั้นจะไม่ยังประโยชน์อะไรเลย นะครับในกรณีของฟิรอูนพี่น้องครับฟิรอูนเนี่ยนะครับ สารภาพบาปต่ออัลลอฮ์บอกว่าฉันอีหม่านต่ออัลลอฮ์แล้วก่อนที่จะตายอัลลอฮ์บอกว่าคนอยู่ในสภาพแบบนี้นั้นไม่ถือว่าจะได้รับการกลับเนื้อกลับตัวจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันพี่น้องครับคนไม่เคยละหมาดเลย นะครับก่อนที่จะสิ้นชีวิต นะครับแล้วบอกว่าฉันสารภาพบาปต่ออัลลอฮ์บุคคลในสภาพนี้นะครับบรรดาอุลามะผู้รู้นั้นบอกว่าการกลับเนื้อกลับตัวของเขานั้นจะไม่ถูกตอบรับ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะกล่าวคำว่าลาอิลาอิลลัลลอฮ์ก็ตาม พี่น้องครับท่านเชคซอเลห์ฟาวซาน ฮะฟิซะฮุลลอฮ์บอกว่าเป็นผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับบอกว่า ต่อให้เขากล่าวลาอิลาอิลลัลลอฮ์สำหรับคนที่ไม่เคยละหมาดไม่เคยปฏิบัติสิ่งที่เป็น หลักการของศาสนาเลยนะครับ การตอบัตตัวของเขานั้นจะไม่ถูกตอบรับในในกรณีนี้เป็นเช่นเดียวกับฟิรอูน นะครับและก็ในขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกการตอบัตของเขานั้นจะไร้ประโยชน์ พี่น้องครับ ผมอยากจะหยิบยกเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของซอฮาบะห์ที่มีนามว่าอบูตอวีน นะครับเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ อธิบายให้เราได้เห็นว่านี่คือบุคคลที่กระทำบาปอย่างมากมายและก็มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับฟังให้ดีครับบทเรียนบทนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นบทเรียนและก็เป็นข้อคิดให้กับเราทั้งหลาย นะครับวันนี้ผมไม่ได้ตำหนิคนที่ทำผิดแต่ผมอยากจะมามอบโอกาสให้กับเราทั้งหลายบอกว่า เราทุกคนนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ แต่เราอย่าปิดโอกาสของเราอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์จนกระทั่งว่าเรานั้นไม่ได้สารภาพบาปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอบูตอวีนี้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บอกว่าอะไรครับอบูตอวีเนี่ยนะครับได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับชายคนหนึ่งนะครับที่มีความ มีความบาปอย่างมากมายนะครับกระทำบาปอย่างมากมายเลยนะครับซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับกระทำบาปเนี่ยนะครับทุกอย่างนะครับเขาก็ทำหมดเลย แล้วก็อบูตอวีเนี่ยก็มาถามท่านนบีบอกว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับว่า คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับไม่เคยทิ้งเลยในสิ่งที่เป็นบาปคือทำตลอดชีวิตเลยพี่น้องครับตลอดชีวิตเนี่ยกระทำบาปมาตลอดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่ นะครับ แล้วก็อบูตอวีเนี่ยนะครับ ไม่ได้บอกด้วยว่า หมายถึงใครแต่คำถามของอบูตอวีนนั้นที่มาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหมายถึงตัวของเขาเองนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ในเชิงคำถามก็คือท่านนบีมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับชายคนหนึ่งที่เขานั้นกระทำบาปมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่นะครับเขาไม่เคยละทิ้งบาปเลย ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับ เขาไม่เคยละทิ้งบาปใหญ่เลยไม่เคยละทิ้งสิ่งที่เป็นบาปเล็กบาปใหญ่เลย เว้นแต่ว่าเขาจะทำมันหมดเลยพี่น้องครับ แล้วอบูตอวีนก็เลยถามท่านนบีบอกว่าคนบุคคลแบบนี้จะมีสิทธิ์ที่จะกลับเนื้อกลับตัวที่เรียกว่าเตาบัตได้หรือไม่ นะครับ นี่เป็นคำถามสำคัญมากนะครับพี่น้องอบูตอวีนมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วมาบอกกับท่านนบีบอกว่า คนที่ทำบาปทุกชนิดนะครับทำมาทุกรูปแบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรพี่น้องครับอัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับเป็นเรื่องราวที่เป็นข้อคิดให้กับเราได้ได้ดีมากเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็บอกว่าเขาคนนี้มีสิทธิ์หรือไม่ที่จะ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับเนื้อกลับตัวพี่น้องครับพอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินเรื่องราวแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านนบีก็จึงถามเขาว่า ท่านเข้ารับอิสลามหรือยัง นะครับฮัลอัสลัมตะฟะฮัลอัสลัมตะท่านเนี่ยเข้ารับอิสลามหรือยัง นะครับ ท่านนบีไม่ได้ตำหนินะครับพี่น้องครับดูรูปแบบ การตักเตือนการสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีไม่ถามว่าเขาคนนั้นไปทำอะไรมา ไม่ได้ถามว่าไปทำบาปใหญ่อะไรมาบ้างนะครับพี่น้องลองนึกสภาพคนเรานะครับถ้าเราเป็นเราเนี่ยนะครับมีคนมาสารภาพบาปของเราเนี่ยเราก็จะต้องสามแล้วถามแล้วว่าทำอะไรมากินเหล้ามากี่ขวดแล้วทำซินามากี่ครั้งแล้ว แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเป็นมุอัลลิมเป็นผู้สอนที่ดีเลิศที่สุดเป็นครูแห่งประชาชาติ ท่านนบีนั้นไม่ได้ถามสิ่งที่เขาทำมาแต่ท่านนบีถามว่าฟะฮัลอัสลัมตะ ท่านเนี่ยเข้ารับอิสลามหรือยัง นะครับ ท่านเนี่ยเข้ารับอิสลามหรือยังนะครับและผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า แน่นอนฉันนั้นเข้ารับอิสลามแล้วก็คืออบูตอวีเนี่ยเข้ารับอิสลามแล้วและฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่คู่ควรแก่การสักการะ นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับและสำหรับรอซูลนั้นเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเป็นเช่นนั้นพี่น้องครับ เมื่อท่านนบีรับทราบว่าอบูตอวีนั้นเป็นมุสลิมเป็นมุมินผู้ศรัทธา นะครับ ด้วยกับอะไรครับด้วยกับคำตอบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านนบีบอกว่า ตัวของท่านนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับการอภัยโทษฉะนั้นนะครับจงทำดีและทิ้งความชั่วแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ความชั่วนั้นกลายเป็นความดีสำหรับท่านทั้งหมด พี่น้องครับหลังจากที่อบูตอวีนั้นได้รับทราบ ความดีงามตรงนี้แล้วจากการสารภาพบาปต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอบูอบูตอวีเนี่ยแปลกใจมากและมีความรู้สึกดีใจอย่างมากแม้กระทั่งบาปเล็กบาปใหญ่ที่เขากระทำอย่างนั้นหรือถามท่านนบีเลยพี่น้องครับถึงแม้ว่าจะเป็นบาปที่เขากระทำมาไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่เนี่ย จะได้รับการลบล้างความผิดทั้งหมดใช่ไหมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับท่านนบีก็บอกว่าใช่แล้ว ทั้งบาปเล็กและก็บาปใหญ่หมายถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเปลี่ยนบาปทั้งหมด นะครับให้กับผู้ชายคนนี้เป็นความดีถ้าเขายอมรับสารภาพและก็กระทำคุณงามความดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับผมว่าเราคงจะได้รับบทเรียนอะไรอีกมากมายในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวของผมและพี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ทั้งหลายนะครับ เป็นเรื่องราวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ่ายทอดให้เราได้เห็นว่าต่อให้คุณทำบาปมาทุกรูปแบบ นะครับท่านนบีไม่ได้ตำหนิผู้ชายคนนี้แต่ท่านนบีเปิดทางให้กับผู้ชายคนนี้นะครับถ้าท่านเป็นมุสลิม แน่นอนถ้าอีมานต่ออัลลอฮ์สารภาพบาปต่ออัลลอฮ์และทำความดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ว่าตอบัตตัวแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าตอบัตตัวแล้วไม่ทำความดีนะครับมันไม่ถือว่าเป็นการตอบัตตอบัตตัวแล้วต้องคุณกระทำคุณงามความดีด้วยฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับบทเรียนสุดท้ายที่เรานั้นได้รับในค่ำคืนนี้ผมก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากนะครับเราไม่ควรที่จะสิ้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเรากระทำบาปก็ควรที่จะกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับแน่นอนครับการกระทำความผิดนั้นมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เรานั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการเปิดประตูแห่งการสารภาพบาปนั่นเองนะครับก็นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาครับในค่ำคืนนี้ก็คงจะจากลากับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ